ไปดูนะครับเพื่อนๆ ผมลากรอบนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Quick Shifter ของ Tayaka นะครับ แบบเต็มๆนะครับ คือว่าเป็นยังไงนะครับ Feeling เป็นยังไง การเข้าเกียร์ยังไง ไปดูกันนะครับ โอเค ตัวนี้คือ kawasaki z เก้าร้อย นะ ทดสอบแล้วนะครับ โอเค ไปดูกัน รองเท้าน่ารักและเซ็กซี่มากนะครับ ขอบคุณนะครับ เจ้าของรถด้วยนะครับ จะทดสอบ อี พี ต่อไป ขออนุญาตเจ้าของรถนะครับ เอาไฟโชว์วะ ไฟโชว์โอเคนะครับ ไปดู feeling กันนะครับ Quick Shifter นะ ว่าเป็นยังไงนะครับ Z เก้าร้อย กับ Quick Shifter ของ Tayaka นะฮะ จะขอพูดถึงเลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพูดถึง Feeling ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่า smooth ไหม กับ Quick Shifter ชุดนี้ ไปไปดูกันว้าว โอ้โห Quick Shifter Quick Shifter ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับเพื่อนๆ เตะไล่บรรทุกแกผมไล่หนึ่งถึงหกแป๊บเดียว ไม่ใช่เดี๋ยวไล่สองถึงหกนะครับ อือหือ ค่อนข้างที่จะ smooth นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ โอ้โห Quick Shifter ไปดูกันนะครับ ผมจะลองซัด Quick Shifter ดูนะครับ ไปดูนะครับเพื่อนๆ ผมลากรอบนะครับ ว้าว โอ้โห ขับโคตรมันนะครับเพื่อนๆ Quick Shifter ถือว่าใช้ได้นะฮะ ใช้ได้เลยนะครับสำหรับ Quick Shifter ชุดนี้นะฮะ ก็นะ ถือว่ากับ Feeling ความ smooth ของรอบเครื่องยนต์ที่มันเป็นรอบสูงๆ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับการทดสอบ Quick Shifter วันนี้นะ ไม่เหมือนกับคลิป ศูนย์เก้า เออ ศูนย์เจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ถ้าคลิป ศูนย์เจ็ด ที่ผ่านมาก็เหมือนกับที่เพื่อนว่านะครับ เดี๋ยวทำคลิปใหม่แก้นะครับเพื่อนโอเค ไปดูกัน โอ้โห ไปดูชัดละ ก็ถือว่าขับสนุกนะครับ เป็นออปชั่นเสริมสำหรับ Z เก้าร้อย นะครับ ที่ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับ ก็ได้ความสนุกแบบจัดเต็มของ อ่าระบบ Quick Shifter ตัวนี้เป็น Quick Shifter แบบอ่า up อย่างเดียวนะครับ ไม่มี down นะครับ ส่วน down ก็ต้องแตะคลัตช์นะครับ ก็โอเคนะครับ ขอบคุณเจ้าของรถนะครับ ที่ให้เราทดสอบนะครับ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ผมนิกไรเดอร์นะครับ ขอจบคลิปเพียงนี้สวัสดีครับ
Yeah, she's got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help it, it's a habit. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it, I just gotta have it. Rumors all around say her body is fantastic. All natural, not a piece of fur is plastic. Head to her toes, yeah, they say that she's a latch. Yeah, the whispers all around say she has a reputation. Don't believe it till I see it, so I want a demonstration. And I've always learned it better with a hands-on education. So I need a private session if you get what I am saying. And they say that she's not easy, no, she's really complicated, but that only makes it better, and it's got me so fixated. And I'm not the type to wait around, I've never hesitated, but she's got me captivated, so the game, I'm gonna play it, yeah. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got